สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำของขวัญของเกมหวนคืนสู่ต้าชิงเนาะว่าตัวของขวัญเนี่ยใช้ทำอะไรบ้างเนาะ ซึ่ง ตัวของขวัญในที่เนี้ยในเกมเนี้ยมันมีหลายอย่างมาก ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยใช้แตกต่างกันนะเพื่อนๆ ซึ่งของขวัญพวกนี้จะเอาให้ แบบพวก ตัวละครที่ทั้งหมด4ตัวเนาะ ซึ่งมีฮ่องเต้ มีอรันดี มีอาหลีกุล แล้วก็มีฉีม่ออะไรเนี่ยเนาะ คือเขาอะจะมีความแตกต่างในการชอบของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งการอัพค่าความสนิทเนี่ย เราต้องใช้ของขวัญเป็นจำนวนมากเลยในการอัพเนาะ แต่ถ้าเราอัพหรือว่าให้ของผิดเนี่ย เราก็จะได้แต้มน้อยใช่ไหมล่ะ เขาเลยมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับของขวัญให้เพื่อนๆที่แบบว่า อยากเอาไปอัพตัวละครที่แบบว่าที่ตัวเองชอบมากๆจริงๆอ่ะ ให้มันแบบว่า ขึ้นค่าความสนิทเยอะๆเนาะ เราจะได้ไม่ให้ผิดตัวอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาอ่ะจะแบ่งย่อย คลิปเป็นแบบตัวย่อยๆไปเลยเนาะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาชอบอะไรกันบ้าง เพื่อนๆก็เตรียมตัวรับชมกันได้เลยค่ะ นี่เรามาดูตัวแรกกันเลยเนาะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็คือหงหลีหรือว่าฮ่องเต้ของเรานั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นตัวละครหลักของเนื้อเรื่องของเกมนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งการที่เราจะอัพตัวละครหรือว่าอัพค่าความสนิทให้กับหงหลีเนี่ย เราต้องใช้ไอเทม ทั้งหมด 8 ไอเทมเนาะ ถ้าเราอัพเป็นนะ 1 ใช้หินโมลา 2 ใช้ หินหยกเขียว หยกไปวี่ แล้วก็บุษราคำเนาะ ซึ่งแต้มเนี่ยเขาก็ได้เขียนบอกไว้แล้วเนาะว่า ถ้าใช้ไอเทมพวกนี้เราจะอัพได้ประมาณกี่แต้มเนาะ ส่วนแหวนหยก เนี่ยจะได้3แต้มนะ หยกปีอี้ก็ได้3แต้ม ไผ่ใบเขียวก็จะได้3แต้มเนาะ แล้วก็เค้กหยกเนี่ยก็จะได้3แต้ม แต่ถ้าเราเอาของที่เขาบอกไปเนี่ย อย่างเช่น แหวนหยก ยาปีอี้ ไผ่ใบเขียว เค้กหยกเนี่ย ไปให้ตัวละครตัวอื่น เช่นเอาไปให้อารันดี หรือว่าไปให้อาหลีกุลเนี่ย เราก็จะได้ค่าความสนิทแค่1แต้มเอง ซึ่งมันเสียดายค่าความสนิทมากใช่ไหมล่ะ ถ้าเราอัพถูกตัวละครเนี่ย มันก็จะดีกว่าในส่วนนี้เนาะ เขาก็เลยมาแนะนำให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่จะเป็นตัวแรกนะที่เขาแบบแนะนำไปก่อนเนาะ ซึ่งส่วนพวกหินโมลา หินหยกเขียว หยกไปอี้ หรือว่าบุษราคำเนี่ย อัพได้ทุกตัวละครเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะแนะนำตัวละครถัดไปเนาะ ซึ่งตัวละครถัดไปเนี่ย เขาจะมีความชอบที่แตกต่างจากฮ่องเต้ มากๆเลยเนาะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันเนาะ เราไปดูกันเลยว่า ตัวถัดไปเนี่ยเขาจะชอบอะไรกันเนาะ นี่เรามาดูตัวละครถัดไปกันเลยเนาะ ซึ่งตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอาหลีกุลเนาะ อาหลีกุลเนี่ยเขาก็จะมีความชอบที่แตกต่างจากฮ่องเต้ออกไปอีก หลาย ไอเทมเลยเนาะ ซึ่ง ความชอบของอาหลีกุลเนี่ยเขาจะชอบ 1 หินโมลา 3 แต้มเนาะ หินหยกเขียวเราก็จะได้ 3 แต้ม หยกใบวี่ 2 แต้ม บุษราคำเราก็จะได้ 2 แต้มเนาะ ซึ่งไอ้ 4 แท็บด้านบนเนี่ยที่เป็นไอเทมอ่ะ มันใช้ได้กับทุกตัวนะ เขาจึงได้เอามาแนะนำเนาะ ส่วน ไอเทมที่เป็นไอเทมเฉพาะของอาหลีกุลเนี่ย เขาจะชอบเกาะอะ ถ้าเกาะเนี่ยจะได้ทั้งหมด 3 แต้ม เฉิงจีซานเนี่ยจะได้ 3 แต้ม แล้วก็ ขนมไข่เค็มเนาะ ก็จะบวกให้อาหลีกุลเนี่ย 3 แต้ม น้ำบ๊วยเนี่ยจะเป็นของชอบของอาหลีกุลเขาเนาะ ก็จะบวกให้เขาได้ 3 แต้ม ถ้าสมมุติว่าเราอะ แบบว่าเอาไอเทมนี้ไปอัพให้แบบฮ่องเต้หรือว่า อารันดีหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะได้แบบแต้มที่น้อยเนาะ แล้วแถมโดนเขาพูดประชดกลับมาด้วยเนาะ ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าให้แบบของถูกตัวละครเนี่ย มันก็จะดีกว่า เพราะว่ามันจะเพิ่มค่าอะไรหลายๆอย่างได้รวดเร็วกว่าเนาะ ซึ่งเดี๋ยวก็ไปดูตัวละครถัดไปเลยเนาะว่าหนุ่มหล่อตัวถัดไปเนี่ยเขาชอบอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ชอบอะไรเนาะ ไปรับชมกันได้เลย นี่เราก็มาดูหนุ่มคนถัดไปเลยเนาะ หนุ่มคนนี้นี่มีชื่อว่าอารันดี อารันดีเนี่ยจะเป็นแบบพวก จิตรกรนักวาดรูปอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งความชอบของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากตัวละครอื่นๆตรงที่ว่าของชอบพิเศษของเขาเนี่ยคือขนมหวาน ซึ่งจะได้ถ้าเราอัพให้อารันดีนี่เราก็จะได้ค่าความสนิท 3 แต้มเนาะ ไวน์องุ่นได้ 3 แต้ม อันเชิงหวานเนี่ยเราก็จะได้3แต้มขนนกยูงเนี่ยซึ่งเป็นของชอบของอารันดีเป็นพิเศษเนี่ย4ไอเทมล่างเนี่ยจะเป็นของชอบที่อารันดีชอบมากก็จะได้3แต้มหมดเลยเนาะ ส่วนหินโมลาเราก็จะได้3แต้มหยกหินหยกเขียวเนี่ยได้3แต้มหยกไปวี่ก็จะได้3ได้2แต้มนะ แล้วก็บุษราคำเนาะได้2แต้มซึ่งไอเทม4อันเนี้ยด้านบนเนี่ย เราสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครเลยนะซึ่งแต้มมันจะไม่มีการหักอะไรเนาะส่วนไอเทมอันล่างที่เขาบอกเพื่อนๆไปเนี่ย ที่เขาจัดเรียงไว้อะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นของโปรดของอารันดีเขาเนาะ ซึ่งถ้าเราอัพให้ถูกตัวละครก็เหมือนที่เขาพูดไปเนาะเกือบๆทุกตัวเลยเนาะว่าอัพถูกตัวละครมันก็ได้ค่าความสนิทเยอะ อัพผิดก็เราก็เสียดายของใช่ไหมล่ะกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็ต้องขยันเล่นกันพอสมควรเลยเนาะ นี่ ก็มีไอเทมนี่แหละไอเทมทั้งหมดนี้แหละจ้ะพ่อหนุ่มจิตรกรหล่อ อารันดีเนาะเขาก็ ชอบประมาณนี้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ไปดูหนุ่มคนถัดไปเลยเนาะว่าเขาชอบอะไรกัน นี่ เรามาพบกับหนุ่มคนถัดไปเนาะ ฉีม่อเนี่ย สำหรับเรานะเราว่าฉีม่อเป็นแบบว่าตัวละครที่แบบโคตรเย็นชาเลยปากไม่ตรงกับใจมากเลยเนาะ ซึ่งเรามาดูของชอบของเขากันเนาะว่าเขาอะ ชอบไอเทมอะไรบ้างเนาะ ไอเทมที่ฉีม่อชอบมากที่สุดเนาะคือมีด้านล่าง4อันดังนี้เนาะ เช่าชิงหวงเนี่ยจะได้3แต้มเนาะครีมลูกแพรเนี่ยจะได้3แต้ม นาฬิกาพกเนี่ยก็จะได้3แต้ม หวงเหลี่ยมตั้นเนี่ยก็จะได้3แต้มเนาะ พ่อหนุ่มพยากรณ์เนี่ยเขาก็จะชอบอะไรพวกนี้เนาะ ส่วนหินด้านบนทั้ง4อันที่เขา จะพูดถึงเนี่ยหินโมลาได้3แต้มหินหยกเขียวได้3แต้มหยกใบวี่ ได้3แต้มบุษราคำหยกใบวี่ได้2แต้มบุษราคำเนี่ยก็ได้2แต้มเนาะ ไอเทมข้างบนเนี่ยทั้ง4ไอเทมเนี่ยเราสามารถอัพได้ทุกตัวเลยนะจะไม่มีการหักเนาะ แต่ถ้าไอเทมด้านล่างเนี่ยมันเป็นของชอบพิเศษของตัวละครนั้นๆเนี่ยถ้าเราเอาไปให้ตัวละครตัวอื่นเนี่ย เขาก็ มันก็ได้แต้มน้อยเนาะถึงเขาจะรับไว้เขาก็ อาจจะมีแบบโดนพูดประชดประชันกลับมาหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ยังไงเขาเนี่ยก็ขอจบคลิปแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่าสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหนุ่มใน4ตัวละครนี้อ่ะ เพื่อนๆชอบหนุ่มคนไหนมากที่สุดก็สามารถมาบอกกันได้เนาะ ซึ่งของเขาเนี่ยเขาจะชอบ หงหลีเนาะก็คือฮ่องเต้ของเรามากที่สุดเนาะ ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณมากจ้า ช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าใครสนใจสินค้าสติกเกอร์ไลน์อีโมจิหรือว่าธีมอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งเขาจะค่อยๆทยอยลงให้อีกทีนึงนะ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสนับสนุนเขาได้โดยการยิง QR code แล้วก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า เอ้ย เราอยากช่วยอุดหนุนพี่เขาจังแต่ว่าเข้าไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการอัปเดตไลน์ก่อนเนาะ แล้วก็กด เข้ามาซื้อใหม่ก็จะสามารถซื้อได้เนาะ ถ้าว่ายังไงถ้าชอบก็ช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไงก็มาดูคลิปแล้วก็เขาก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่ ทั้งคนที่มาดูแล้วก็คนที่มากดติดตามแล้วก็คนที่ไม่ได้กดติดตามเขาก็ขอบคุณมากๆที่แบบอุตส่าห์ เข้ามาดูแล้วก็มาช่วยสนับสนุนเขาเนาะ ยังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบายนะจุ๊บๆทุกคน